นี่พี่น้อง หอยปังครับหอยปังกับแก้ว สดๆ ปูกับมีนะครับเนี่ย ต้มหอย พี่น้องต้มหอยแล้วนี่ต้มหอยน้ำกันครับ หอยนา หอยนาครับ ที่ปูก็มี ที่ปู ต้มหอยกินครับตำบักหุ่งครับพี่น้อง กินกันนะครับเด้อต้มหอย สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกันอีกครับ ยามบรรยากาศยามค่ำแลงครับช่วง5 โมงแลง6 โมงแลงครับเมื่อนี้พ้อกันครับ ยูทูปบ้านนอกครับผม หลังจากเสร็จภารกิจ ยามไฮ่ยามนานะครับ อันนี้ก็ ต้มบักหอย ดังไฟต้มบักหอยครับต้มบักหอย หอยหน้าหอยยางเข้านี่แหละครับ กินก็ตำบักหุ่งกินกับแจ่ว ตำบักหุ่งกับแจ่วกระแซ่บนะครับเด้อ จริงแต่นอผู้อยู่ พี่น้องอยู่ทางต่างประเทศครับ กินฮอดบ้านมาเนาะ ต้มบักหอยน้ำกันเด้อพี่น้องเลย ช่วงนี้ก็ ภาคอีสานของประเทศไทยก็กำลังดำไร่ดำนาครับ หาหอยหาหยัง หาปูหาปลากัน ว่าอยากได้กินนะครับนี่หอยไออีปูนี่ต้มป่นนะครับอีปูนี่ต้มป่นกับแซ่บอยู่คือกัน วิถีชีวิตของ YouTube บ้านนอกครับก็ สิเป็นประมาณนี้แหละครับ ชีวิตของ YouTube บ้านนอก หลังจากที่ไป ซอยมาดามเพิ่น เข้าไปในวัดแล้วนะครับหลังจากที่เพิ่นนอนตากแดดตากฝนอยู่ก็เลย ไปซอยเพิ่น นะครับกำลัง กับว่ามันผมผู้เดียวเลยครับไปซอยกับหลายคน ครับ มีผู้เพิ่น เมตตาล่ะครับมีจิตศรัทธาเมตตา เพิ่นก็ให้มาทั้ง มาดามทั้งยุโรปนะครับทั้งประเทศ หลายประเทศครับสวิตเซอร์แลนด์โปแลนด์สวิตเซอร์แลนด์ก็จากเมืองบาเซิลครับเมืองบาเซิล เพิ่นก็ให้การสนับสนุนซอยเหลือ YouTube บ้านนอกมานะครับก็ ขอบคุณนะครับได้ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับ ที่ซอยเหลือให้กับ YouTube บ้านนอกครับ YouTube บ้านนอก ช่องน้อยๆครับผมช่องน้อยๆ ช่องบ้านใหญ่ๆได้ดังนะครับ ก็ได้รับความเมตตาสงสารจาก หลายๆหม่องหลายๆบอนครับ จากทางพี่น้องทางจากต่างประเทศละ เว้าสู่กันฟังครับ เพราะว่าคลิปที่มันผ่านมากะ มีแต่เกี่ยวคลิปกับมาดาม ตอนนี้เพิ่นกะ สำบายแล้ว ปลอดภัยแล้วครับปลอดภัยแล้ว คิดฮอดคิดถึงทุกกำลังใจนะครับที่มีให้กับช่อง YouTube บ้านนอกครับเป็น ยูทูบเบอร์บ้านนอกบ้านนอกจริงๆครับผม หากินหอยกิน ปูกินปลากินกบกินเขียดแหละครับนี่ หอย บ่เป็นหอยเชอรี่เด้พี่น้องบ่เป็นหอยเชอรี่ อันนี้เขาเรียกว่าหอยนาหรือว่าหอยปังน้อยอหยังนี่ล่ะ แล้วแต่จะเรียกเนาะบางพื้นที่เพิ่นก็ อาจจะเอิ้นบ่คือกัน ฝากคิดฮอดคิดถึงนะครับเด้อสำหรับหมู่พวกเพื่อนฝูงยูทูบเบอร์นำกัน อาจจะเข้าไปเยี่ยมไปยามซ่าจักหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับลงไร่ลงนา ต้มหมกหอยถ้าอยากให้แซ่บครับพี่น้องต้องใส่ใบมะกอกอ่อนเนี่ย ยอดมะกอก อ่อนเนี่ยปกติก็กินกับพวกลาบ ปลาดุกลาบหยังก็แล้วแต่ละครับมันสิเข้ากันมันจะออกส้มๆจักหน่อย แต่ว่าถ้าเราอยากให้ ต้มหอยแซ่บเนี่ย เอาใบมะกอกอ่อนใส่ เพื่อว่า ให้หอยมันกรอบ ก็จะเอาผ้าเฮ็ดมา แล้วสิใส่ลองเบิ่งครับใส่ในหม้อละ มันออก เปรี้ยวๆฝาดๆจักหน่อย ถ้าเปรี้ยวๆฝาดๆต้องใส่ลงไปเลยครับ เลย แก้วพี่น้อง ที่ขาดไม่ได้ก็คือ โคตรผงชูรส เอานัวซ้ำใด พี่น้องเอ้ย นัว จากเขื่อนลำปาว โอ้ย มาพี่น้อง เรียบร้อยครับ ต้มหมกหอย ต้มหมกหอยกินกับ แจ่ว พี่น้องเอ้ย แซ่บ ฮ้อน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  ใส่ใบกอกมันจะเป็น เปรี้ยวๆมา ใบกอกอ่อน หอย หน้าเขาอยู่แหละครับหอยหน้าหอยปังธรรมดา โอ้ยเฮียจ่อย กินแบบผู้ดีเมื่อไหร่มันต้องกินแบบ ยูทูปบ้านนอก บอกกันเลยครับว่า แซ่บหลายเห็นแต่หูจริงๆ แซ่บจนไห้ พี่น้องก็เห็นว่าแซ่บจนไห้ ในหมอก็หลายครับ ในหมอ หลายเลยในหมอ ใส่ใบบักกอก ใส่ใบบักกอกมันออก ผัดเปรี้ยวๆ เอาเกลือใส่ เห็นแต่หูจริงๆแซ่บหลายพี่น้องมาเลยพี่น้องเอ้ย ยอดไข่ หอยโข่งหรือหอยปังน้อย เผ็ดพี่น้องเผ็ดเผ็ดเจียว เจียวพริกดิบนิดหนึ่งพริกดิบ พริกดิบกระเทียมใส่ปลาแดกใส่ ชูรส ปลาแดกอีกอย่างนี้แหละพวกนี้แหละ แล้วมันก็แซ่บ เอาพ่อหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะ กินให้เบิ้ง พ่อยั่วน้ำลาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ว่าสิมีหยังเฮ็ดสู่พี่น้องกินแหน่ ครับ เอาเกลือโรยใส่นี่จำกินแซ่บๆพี่น้องดอกปู มันๆ สำหรับที่นี่ YouTube บ้านนอกอะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า เจอกัน adventure ล้วนๆ สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอได้รับความขอบคุณและปรารถนาดีจากช่อง YouTube บ้านนอก ฝากกดติดตามให้ด้วยครับเด้อ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ได้ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับสวัสดีครับ